อันนี้เป็นแอมป์รถยนต์นะครับ เป็นของเพื่อนสมาชิกเรา ส่งมานะครับ จากไหนเนี่ย ฉะเชิงเทรานะครับ ส่งมาว่า อาการมาเขาบอกว่า เฟส ปลั๊กไฟเนี่ยร้อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้อนยังไง อันนี้เดี๋ยวผมเสียบไฟนะ ปกติหลอดนมมันจะต้อง ไม่ลุกนะครับอันนี้เดี๋ยวเสียบดูไฟ เสียบไฟเข้าไปละอ่านี่หลอดลุกมากเลยกินกระแสไม่ได้ช็อตอยู่แล้ว จับดูเฟสนี่ร้อนแล้วนะครับ ทีนี้ เสียบใหม่ ผมวัดไฟ ไฟขึ้นน้อยเดียวเอง ถอดถอดก่อน ทำเหมือนเดิมให้วัดเอาพุทนะวัดเอาพุท วัดเจอตอนนี้เจอตรงนี้เสียเดี๋ยวเราเสีย ตัวใหม่ใส่ลงไป ผมจะเตรียมไว้แล้วมันเตรียม ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เสียบไฟ เอาผมหายไปไหน ตอนนี้หลอดหลอดไม่ลุกแล้วนะครับเสียบไฟไฟมีมาแล้ว ลองช็อต ให้มันช็อตสิ โอเค อ่ะ ช็อตอยู่ อันนี้ on เหมือนเดิม วัดไฟบวกเซ มันมาหรือเปล่าโอเคไฟมา ไฟมาแล้วครับ
ในไว้ละโยกใส่ดึงสายละ บนลมบนลมแรงละหน้าแห่งลมแรงละควันบุยหนาวสั่น บนลมบนลมแรงละหน้าแห่งลมแรงละควันบุยหนาวสั่น สถานวันไหว
อันนี้ จะไม่ร้อนแล้วนะปกตินะผมลองแล้วนะ ไม่มีอะไรร้อนนะ มีเอาพุตนี่ร้อนเพราะว่าต่อโหลดเมื่อกี้นึงข้างในเป็นดอกสิบห้านิ้วสองดอกเลยผมลอง ฟิวไม่มีมาให้อันนี้ผมต่อตรงลองไปก่อน ลองสิ
เดินไปไปฟ้าละมองมองบนฟ้าแล้วคอยใจจ่อ เหงา ห่างไกล
อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาซิงค์มาแปะดูลองนานๆ
เวลาละคำสัญญาเราไม่ว่าเรื่องเดียว แรงลมบนนภาละเบาใจบนฟ้าและเชือกลมสายขาด แรงลมบนนภาละเบาใจบนฟ้าและเชือกลมสายขาด โลกไม้อันนี้ เย็นยามลมช่วยมาในกลางเป่าขึ้นฟ้าละลอยเล่นลม ยามเย็นลมช่วยมาในกลางเป่าขึ้นฟ้าละลอยเล่นลม เพลงฟ้า มาคุณละละฟ้าเล่นลมมาสุขสมดังใจยามเสียงแม่ไม่ละโยกสายสายลอยลอยลมลอย
ก็ ไม่มีอะไรร้อนนะครับ ปกติแล้วนะอันนี้มีเอาพุตช็อตตัวเดียว เอาพุตตัวนี้